โบอยู่ไหนโบ โบ โบนะจ๊ะ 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 ไป โบนะจ๊ะ โบนะจ๊ะ เรียกน้องก่อนเร็ว โบนะจ๊ะ โบนะจ๊ะ โบ
บา
โบ โบ อมทำไมสกปรกโบ ตีตัวเองนั่นแหละ ให้ตีตรงไหน ตีตรงไหน ฮะ ตีตรงไหน